มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับการประกาศขายทอดตลาดทรัพย์สินนะคะ โดยทางด้านของการกำหนดขายทอดตลาดทรัพย์สินนะคะจะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้ค่ะ โดยสำนักงานปปส.ภาค เก้า นะคะประกาศแจ้งประชาสัมพันธ์ค่ะ ประชาชนที่สนใจนะคะสามารถร่วมกันนะคะเข้าไปดูสินค้านะคะที่ทางปปส.ภาค เก้า จะเตรียมนำมาขายทอดตลาดไม่ว่าจะเป็นทองรูปพรรณเครื่องประดับวัตถุมงคล เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องมือสื่อสาร ที่ดินสิ่งปลูกสร้างจำนวน เก้าสิบหก รายการ โดยจะมีการเปิดลงทะเบียนเข้าประมูลนะคะในวัน ที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าจนถึง สิบโมงเช้า และจะดำเนินการขายทอดตลาดณสำนักงานปปส.ภาค เก้า ค่ะที่ตำบลบ่อยาง อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ จะเริ่มประมูลตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป ประชาชนที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดไปได้นะคะที่ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด แปด ต่อ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า ค่ะ